โทษนะครับคุณพี่ครับขอรบกวนเวลาสักพักหนึ่งนะครับคุณพี่
ครับ
ดื่มกาแฟหรือเปล่าครับ
ขอดื่มครับผม
คุณพี่ดื่มที่บ้านหรือว่าสะดวกซื้อที่ร้านกาแฟครับ
ปกติจะซื้อจากร้านกาแฟครับไม่ค่อยได้ชงเองฮะ
อืม ลูกค้าครับตอนนี้นะครับทางบริษัทเรานะครับมีเครื่องชงกาแฟเรดเนสกาแฟเรดครับนะครับสามารถ ชงกาแฟเองได้ที่บ้านแล้วก็สามารถ ทำกาแฟ กินกับคนที่คุณรักในครอบครัวไม่ว่าคนในครอบครัวคุณจะทานรสชาติอะไร เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ ลดความเข้มความหวานได้ตามความ ต้องการของลูกค้าเลยครับ
อ๋อมันชงอะไรได้บ้างครับเนี่ย
อ๋อครับลูกค้าโทษนะครับปกติที่บ้านทานเข้มหรือทานหวานกันครับผม
ก็มันหลากหลายรสชาตินะครับบางคนก็ทาน
อ๋อ
กาแฟดำอย่างเดียวบางคนก็ทานเป็น ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
มันชงได้กี่แบบอะครับ
เครื่องชงของเรานะครับสามารถชงได้ทุกรูปแบบแล้วก็ชงได้ทุกความตามความต้องการเลยครับไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่มอคค่า บลูเมาเทนหรือคาราเมลอะคาเดเมียหรืออาราบิต้านะครับลูกค้าสามารถชงได้ตามความชอบเลยครับผม
อ๋อครับ
ครับมันสามารถจ๋า
แล้วอย่างนี้ ถ้าใช้กาแฟยี่ห้ออื่นนะครับมาชงกับเครื่องนี้ได้ไหมครับ
ขอแนะนำเป็นเนสกาแฟดีกว่าครับเพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับผลิตขึ้นมาให้ คู่กับเนสกาแฟครับเพราะว่ารสชาติแล้วก็สูตรที่นำเป็นขั้นตอนการผลิตนะครับจะทำให้รสชาติของกาแฟกลมกล่อมแล้วก็หวานหอมแต่ถ้าลูกค้านำผลิตภัณฑ์อื่นหรือยี่ห้ออื่นมาชงลูกค้าอาจจะเสียรสชาติในการดื่มกาแฟที่อร่อยนะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
แล้วนี่ถ้าเกิด ซื้อไปแล้วก็เกิดชำรุดเนี่ยครับ สามารถทำยังไงได้บ้างหรือว่าต้องซื้อใหม่เลย
อ๋อไม่ครับคือไม่ได้ซื้อใหม่ครับคือทางเราจะต้องขอเวลา7วันนะครับในการตรวจสอบว่าเป็นความผิด หรือเป็นขั้นตอนการผลิตทางโรงงานหรือเป็นสายการผิดของทางบริษัทเราหรือจะเป็นความผิดพลาดของลูกค้าในการชงหรือการวิธีการทำอาจจะผิดพลาดมาจากลูกค้าหรือผิดพลาดมาจากทางเราถ้าเกิดผิดพลาดจากทางเรานะครับทางบริษัทเรานะครับจะนำเครื่องไปส่งลูกค้าถึงบ้านเลยครับภายใน7วันครับผม แล้วก็เครื่องของเรายังการันตีลูกค้า1ปีด้วยนะครับ ลูกค้าสนใจเลยไหมครับ
แล้วถ้าเกิดผม เกิดทำแบบ ชำรุดเองนี่รับประกันให้ไหมครับ
ถ้าเกิดลูกค้าทำพังเองนะครับหรือชำรุดเอง ทางเราขอเวลาตรวจสอบภายใน2วันครับถ้าเกิดเช็คว่าเป็นความผิดพลาดของลูกค้าทางเราไม่รับประกันให้นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
ราคาเครื่องนะครับอยู่ที่ ตอนนี้นะครับราคาโปรโมชั่นครับผมอยู่ที่ราคา 1,990 บาทแถมเรดกาแฟครับ1ถุงแล้วก็ Coffee Mate อีก1ถุงและยังมีแก้วอีก2ใบด้วยนะครับเป็นยี่ห้อเนสกาแฟครับผมแถมให้ลูกค้าเป็นโปรโมชั่นเลยครับลูกค้าสนใจจะรับเลยไหมครับ
อ๋อโอเคครับงั้นรับเครื่องครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอให้ทานกาแฟให้อร่อยนะครับ
ครับครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ